โยนไว้เนี่ยให้ไอ้นี่มันลงน้ำหน่อยนะเนี่ยอันนี้มันไม่ได้นะต้องขยับอีกนะคะ สักตรงนี้นะนี่ โอ้ ปลาบูอีกแล้วทุกคน โอ้โหทุกคน <laughs> เสียงมันเต้นดังตุบตับเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสาวหนองคายนะคะแล้วก็เปียวนะคะวันนี้เนี่ยเปียวจะพามาดักกุ้งฝอยกันนะคะพอดีเนี่ยรู้สึกว่าอยากกินกุ้งเต้นนะคะหรือว่าก้อยกุ้งที่บ้านเปียวนะ นี่เปียวก็เลยมาดักกินนะคะนี่นะจะมาดักตามอ่างอย่างนี้เลยนะคะแม็กบอกว่าเยอะนะ นี่อันนี้อุปกรณ์ของเรานะคะจะเป็นมุ้งนะคะนี่มุ้งแบบนี้นะคะมีสี่อันนะนี่เราเอามาสี่อันนะแล้วก็เหยื่อ เหยื่อเนี่ยใช้เป็นอันนี้เนี่ยจะเป็นข้าวสวยนะคะแล้วก็ขยำกับกะปินะคะให้มันเข้าๆกันนะแล้วก็เอาใส่ในมุ้งนะคะแล้วส่วนไอ้นี่เนี่ยที่เป็นก้อนๆนะเดี๋ยวจะจะให้ดูนะ นี่ นะคะที่เป็นก้อนๆอย่างนี้นะอันนี้เนี่ยแม็กวันนี้เขาไปตกปลามานะคะแล้วเหยื่อมันเหลือนะเขาก็เลยอยากลองเอามาดูนะว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปดูกันนะคะระหว่างข้าวคลุกกะปิธรรมดาธรรมดากับเหยื่อที่เขาเอาไปตกปลานะคะอันไหนเนี่ยมันจะเข้าเยอะกว่ากันนะคะเดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะอันนี้นะคะเป็นมุ้งนะเราจะดึงขึ้นก่อนนะเราจะกางมุ้งเลยนะคะ วันนี้เราจะมากางมุ้งให้กุ้งกันนะคะนี่นะ นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วนี่นะ กุ้งมันจะเข้าทางนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็กางเสร็จแล้วนะคะนี่นะลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะคะเราจะเอาเหยื่อใส่เลยนะคะ อันแรกของเรา ขอเป็นเหยื่อหมักที่แม็กไปตกปลาแล้วกันนะ นี่นะ เดี๋ยววางนี้ก่อนนี่ใส่เหยื่อใส่ลงไปทางนี้เลยนะคะนี่ ให้มันอยู่อย่างนี้เลยนะคะนี่นะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราเอาไปวางกันเลยนะคะไปค่ะมาค่ะทุกคนวางตรงนี้เลยนะ ยังไงก็เข้าค่ะ นี่นะ วางลงเลยค่ะ เอ้ย นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวางไว้อย่างนี้เลยนะ อืมอ่านี่เราดักเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็เอาใบไม้กิ่งไม้เนี่ยนะ เอาวางไว้อย่างนี้นะคะ นี่ อันแรกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปนะคะอันนี้นะ อันนี้จะเป็นเหยื่อข้าวคลุกกะปินะคะ นี่ ตรงนี้นะ นี่โยนไว้เลยนะคะทุกคน โยนไว้เนี่ยให้ไอ้นี่มันลงน้ำหน่อยนะเนี่ยอันนี้มันไม่ได้นะต้องขยับอีกนะคะ สักตรงนี้นะนี่ เดี๋ยวยังไงเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ
ไปไหนอะ
ลืมใบไม้ แม็กก็ไม่บอกเรานะทุกคน ให้เราเดินไปเอาอยู่นู่นนะ แล้วนี่เรามาดักเรามาดักตรงนี้นะ นี่ แม็กเขายิ้มเฉยเลย นี่นะ แล้วก็จะเอาใบไม้ปิดไว้เหมือนเดิม โอเคค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย เปียวขอตัวไปดักต่อก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันอีกทีตอนเช้าตอนกู้เลยนะคะว่าระหว่างเหยื่อตกปลาของแม็กกับข้าวคลุกกะปิเนี่ย อันไหนจะเข้าเยอะกว่ากันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันตอนกู้ตอนเช้าเลยค่ะ ขอตัวไปดักก่อน อ่า เจอกันตอนเช้านะคะทุกคน นี่นะ ลูกแรกที่เราดักเลย โดยใช้เหยื่อตกปลาของแม็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาใบไม้ออกก่อนนะ โอ๊ยทำไมมันไม่ดิ้นเลยอ่ะทุกคนจะเข้าให้ไหมเนี่ย โอ้แม็ก <laughs> มาดูใกล้ๆโอ้ทุกคนก็เข้าอยู่นะ แต่มันกุ้งตัวเล็กนะ แต่นี่ ทุกคนปลาบูนะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเทกันเลยนะคะ นี่โอ้ได้อยู่นะ นี่ทุกคนอุ้ยอ่ะนี่นะคะ ลูกแรกของเรานะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ มาดูอันต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้นะโอ้อันนี้อันที่ใช้กะปินะคะทุกคนโอ้โอ้เข้าอยู่นะ นี่ มีปลาซิวด้วยปะปลายนะทุกคน แต่ว่ากุ้งก็เข้านะคะนี่ อ่ะ แม็ก เป็นไง แม็กทำกุ้งหล่นนะทุกคน เผลอปล่อยนะนี่ <laughs> เลยต้องมาเก็บนะ โอ้ยเราไปดูอันต่อไปกันค่ะว่าจะเข้าเยอะไหมนะ อ่ะทุกคนมาดูอันนี้นะ นี่นะ อ่ะนี่นะ โอ้ โอ้ นี่ปลาซิวส่วนมากนะนี่ทุกคน ได้ปลาตัวหนึ่งแล้วก็หอยนะคะ นี่นะปลาบูนะ อือหือหอยมันติดนะมันก็เลยไม่ค่อยออก นี่ มาดูเลยค่ะ โอ้ ส่วนนี้ปลานะคะตัวแรกเนี่ย แม็กปล่อยไปแล้วนะคะ ปล่อยตั้งแต่อยู่ตรงนู้นแล้วนะนี่ อ่าอันนี้เป็น อันสุดท้ายนะคะนี่นะที่เราดักนะ นี่ โอ้ ปลาบูอีกแล้วทุกคน อันนี้เข้าสองตัวเลยนะคะเนี่ย อันนี้ มันกุ้งมันไม่เข้านะคะแต่ว่ามันเป็นปลาบูสองตัวนะแล้วเปียวเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยปลาบูหมดเลยนะคะ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะคะ อ่ะ ให้แม็กปล่อยนะทุกคน นี่ หนูนไปแล้วนะ มันตัวเล็กเกินค่ะ อ่ะแล้วนี่ก็คือกุ้งที่ เราดักของวันนี้นะคะนี่นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเลือกให้มันสะอาดนะคะแล้วก็ล้างให้มันสะอาดนะแล้วเราไปดูเมนูกันค่ะว่าเปียวเนี่ยจะเอากุ้งเนี่ยไปทำอะไรนะคะ อ่ะนี่นะคะกุ้งที่เปียวไปใส่มานะแล้วเปียวก็มาล้างให้มันสะอาดแล้วนะคะอาจจะออกไม่หมดนะมีข้าวอยู่เล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะคะนี่ล้างให้ขาวสะอาดอย่างนี้เลยนะคะแล้วกุ้งเนี่ยเปียวจะเอามาทำกุ้งเต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะส่วนนี้นะคะก็เป็นเครื่องของเรานะคะมีผักชีฝรั่งแล้วก็หอมแดงแล้วก็มะนาวแล้วก็พริกซอยหรือลูกโดดนะคะเปียวจะใส่ไปด้วยนะเพิ่มความเผ็ดนะอันดับแรกใส่เลยไปค่ะเครื่องปรุงนะ นี่โหเต้นแล้วค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไป พริกสดหั่นนะคะแล้วเราก็มาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใส่ ใส่พริกป่นนะคะนี่ เอาเด็ดๆเลยนะ แล้วก็ ข้าวคั่วนะคะ ต้องใส่ข้าวคั่วนะมันจะได้หอมด้วยนะคะ แล้วก็ น้ำปลานะคะโอ้โห ไปหมดเลยปิดไว้ก่อน อ่ะเมื่อกี้มันเต้นหนักไปหน่อยนะทุกคนนี่นะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาแล้วก็จะปิดอีกเดี๋ยวมันจะเต้นออกหมดนะคะนี่แล้วก็ใส่น้ำปลาไปเลยอ่ะปิดไว้นะแล้วก็ ใส่ผงนัวนะคะนี่วู ผงนัวปิดต่อ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือน้ำปลาร้าของเรานะคะ เหยาะน้ำปลาร้าหน่อยนะ นี่อู้มาแล้ว เพิ่มความเปรี้ยวความหอมเข้าไปอีกให้เปรี้ยวละมุนคือ น้ำมะขามเปียกนะคะอู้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  อ่ะ แล้วที่สุดเลยก็คือมะนาวนะคะพอบีบเนี่ยมันจะวู้วู้ นี่ อือหือ ทุกคน มันเต้นมาก อือหือ ต้องบีบแล้วก็ต้องปิดเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ได้กินนะทุกคนมันจะมันจะเต้นออกหมดนะนี่ อือหือ กลิ่นหอมมากอันนี้เปียวปรุงเสร็จแล้วนะคะถ้าจะคลุกเนี่ยเปียวกลัวมันจะไม่ได้กินนะคะเดี๋ยวเปียวจะเขย่านะ โอ้โหทุกคน <laughs> เสียงมันเต้นดังตุบตับเลยอะ อาจจะแปลกนิดนึงนะคะสถานที่ทำกับข้าววันนี้นะวันนี้มาถ่ายบ้านนายพรานนะคะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีใครอยู่นะคะก็เลยมาให้น้าโอมถ่ายให้นะคะ อ่ะพอสักพักแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะพอเราเขย่าไปสักพักแล้วเราก็จะมาคลุกอีกรอบนึงเพื่อให้เครื่องมันเข้ากันนะคะทุกคนนี่ อืม อือหือ กลิ่นหอมมากค่ะ หอมพริกหอมมะนาวหอมข้าวคั่วนะ อือหือ นี่ทุกคนเสร็จแล้วนะ อือหือ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ตักเลยนะ อือหือ เดี๋ยวอันนี้ เราตักชิมแค่นี้นะคะทุกคน อือหือ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ อืม อร่อย เปรี้ยว กุ้งเนี่ยสดมากค่ะ กินไปนี่มันเหมือนแบบ มันมาดีดมันมากระโดดอยู่ในปากเลยค่ะ อร่อยค่ะ แม่เปียวเนี่ย พอได้กุ้งแบบนี้มาเนี่ย ชอบทำแบบก้อยนะคะ ให้กินแล้วก็ที่บ้านเปียวเนี่ย จะเป็นลาบนะคะ ที่เอาไปตำใส่กับโคกอะค่ะ แล้วก็ใส่อย่างนี้เลยอร่อยนะ แต่ที่บ้านเปียวเนี่ยจะใส่มะกอกด้วยนะคะ มันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวหอมๆเปรี้ยวแบบ เหมือนเปรี้ยวแบบทางอีสานนะคะทุกคนนี่นะ อือหือ เผ็ดกำลังดี เปรี้ยวกำลังดีนะคะ กับแตงหน่อยนะ อืม ค่ะส่วนคลิปนี้นะคะ อุ้ยดูดิ <laughs> ค่ะส่วนคลิปนี้นะคะ เปียวก็พาไปดักกุ้งนะคะ ตั้งแต่โดยการใช้ลำของแม็กแล้วก็ข้าวคลุกกะปินะคะ เนี่ยแล้วก็ได้เป็นเมนูกุ้งเต้นจริงๆนะคะ เต้นไม่หยุดเลยนะ แล้วเดี๋ยวใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เปียวก็อยากฝากช่องด้วยนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์มีอะไรก็พูดคุยกันมาได้นะคะ ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวยังไงเปียวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย